แดง ชมพูแดงใครส่งก่อนใครส่งก่อนแดงแซงแล้วตอนนี้แดงแซงแล้วนะครับอ่า มาที่ไม้สุดท้ายไม้สุดท้าย นะครับ ชมพูใส่แล้วแดงไปก่อนนะจ้าพี่ไปก่อนนะจ้า ไม่ไม่รอแล้ว รอไม่รอฉันจะแซงฉันจะแซงหมู่แปดหมู่แปดบอกฉันไม่ยอมอ่าหมู่แปดฉันไม่ยอมแปดแซงแล้วชมพูแดงชมพูแดง ชมพูชมพูชมพู ชมพู ชมพูเข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับ หมู่ที่แปดตามมาด้วยหมู่ที่เจ็ด นะครับหมู่ที่เก้าตอนนี้มาแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยหมู่ที่หกนะครับ อ๋อพี่สุภานะครับคนนี้ นะครับ กำลังจะเข้าครับพี่สุภานะครับพี่สุภามาแล้วหมู่ที่หก นะครับยอดเยี่ยมมากเลยนะครับเป็น มีสปิริตนะครับเข้าเส้นชัยครบทุกหมู่นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักวิ่งทั้งสี่หน่วยกีฬาในรอบนี้